เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ทางยูทูบพี่น้อง มื้อนี้เช้ามื้อนี้ ตอนเช้ามื้อนี้มีพระอาจารย์ให้ มีผู้มาตัดหญ้าซอยพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดี ครึ้มๆ เลยได้พ่อออกลังมาตัดหญ้าซอย วัดโสภาราม หมู่บ้านนี่พระอาจารย์ตัด แดดเป็นแดดพี่น้องญาติโยมนี่ เพราะว่าหญ้ามันรก หน้านี้ต้องพัฒนาวัดโสภารามจักหน่อยพี่น้อง หญ้ารก ใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว จักหน่อยชาวบ้านเพิ่นสิว่า พระขี้คร้านนอนเว็นอยู่ สิว่าเฮาอยู่กับญาติโยมเพิ่น เฮาก็ต้องดูแลวัดให้สะอาดสะอ้าน อย่าให้รก ซอยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็ยาก ช่วงนี้เพิ่นยากดำไฮ่ดำนาพี่น้อง ช่วงเพิ่นยากดำไฮ่ดำนา เฮาก็ต้องซอยแฮงเพิ่น เบาแฮงเพิ่น เพราะว่าเฮาก็พัฒนาวัดไปนำ ทดแทนบุญคุณข้าวน้ำคำปลาของพ่อแม่พี่น้องญาติโยมเพิ่น ที่เพิ่นใส่บาตรให้เฮา ที่เพิ่นเอากับข้าวกับน้ำมาให้เฮาฉัน มาให้เฮากิน พี่น้องญาติโยม เฮาก็ดูแลวัดให้เพิ่น วัดนี่เป็นวัดของชาวบ้าน วัด โรงเรียน บ้าน สามอย่างนี่พี่น้อง ขาดสักสิ่งสักอย่างสามอย่างนี่ก็บรรลัยกันเลยพี่น้องญาติโยม เฮาผู้เป็นพระ เฮาก็ต้องฟังญาติโยมนำ ญาติโยมก็ฟังพระนำพี่น้อง พระอาจารย์ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งบรรยากาศตัดหญ้า พ่อออกลังตัดหญ้าให้ นี่ เมื่อวานนี่พระอาจารย์ตัดอยู่ปู๊น เดิ่นหน้าศาลาเมื่อวาน แดดก็แดดพี่น้อง มื้อนี้มีครึ้มแน่ อ่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพบรรยากาศทางหลังกล้องพี่น้อง ภาพบรรยากาศทางหลังกล้องเมื่อวานพระอาจารย์ตัดอยู่พุ่นเดินตัวพุ่นเมื่อวาน เพิ่นมาขายลอตเตอรี่นะกินเขานี่คือโบสถ์ของเฮานี่ประตูโค้ง เพิ่นตัดเล่มตัวนี้ให้ซะก่อน เพิ่นเล่มตัวนี้ให้ซะก่อน แล้วก็จังสิ เพิ่นรอบข้าง เอาสายเอ็นรอบข้างซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าใส่ใบมีด ย่านมันอันนั้น เอาสายเอ็นรอบข้างแล้วเฮาจังเอา ใบมีดเข้าตัดป่านี่มันหกเลยได้พี่น้องญาติโยม ว่าต้นไม้ พระอาจารย์ปลูกไว้หนาออกดอกกึ้มพระอาจารย์สิได้หา ผ้ามาซีดออกอยู่มันทึบพี่น้องตัดหญ้าแล้วพุ่นละจังสิแต่งให้งามๆปลูกไว้ต้นหางนกยูงก็แดงสีแดง นี่ก็เป็นศาลาประเรียน หลังคาวัด เปลี่ยนสีใหม่มื้อ นี่คือโบสถ์ เปลี่ยนสีใหม่แล้วปีนี้หลังคาวัด ลูกหลานชาวบ้านโพนสว่าง ไปทำงานกรุงเทพกรุงไทย สาธุสาธุอนุโมบุญนำเด้อพี่น้องญาติโยมไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยกัน อยู่ดีมีแฮงคู่คน ตั้งใจทำการทำงาน ออกหลังเพิ่นก็เก็บ ทางนี้ซะก่อน ต้นไม้ต้นตอกทางนี้ก็ปลูกไว้เป็นแถว นี่ก็เป็นหมู่บ้านออกมานี่ ต้นดอกไม้ต้นซุปนี่ก็ ใหญ่แล้ว ปลูกแต่แค่ปลูกไว้ แถวนั้น ทาสีประตูโค้งใหม่ ทางนี้ก็ออกไปวังโคก หมู่บ้าน หญ้าทั้งหน้าวัดนี่ก็โคกขนาด ให้เพิ่นเล็มเดินตัวหน้าก่อนจังให้เพิ่นตัดตัวนี้เดี๋ยวจังสิมาแต่ง เอาผ้ามาแต่งกิ่งไม้ซุมนี่ ใส่สายเอ็นตัดเบิดเลยพี่น้องเพราะว่า อันใบมีดใส่มันเข้าบ่ได้จนใบมีดเข้า มัน ขี้หินก็หลายขวดก็หลายต้องใส่สายเอ็นปั่นข้างจังสิละเอียดพี่น้องเอาสายเอ็นเก็บรายละเอียดไปก่อน นะเดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้อีกเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง จักหน่อย เบิ่งพอออกลังตัดหญ้า หมาก็ไปสมุนก็ไปเกือกนอนย่างนำหลังตลอด ต้นดอกไม้วันออกดอกนี่สีเหลืองงามดอกต้นจำปาต้นจานนี่ก็ออกแล้ว จักหน่อยก็ออก ดอกไม้ปลูกไว้ ไว้เฮ็ดฮ่มพี่น้องไว้เฮ็ดฮ่ม เดี๋ยวมามันก็สิงามไปแบบนึง ออกลังเพิ่นกำลังเล็มอยู่ กำลังเล็มหญ้าทั้งนั้นให้เพิ่นเล็มซะก่อนเพราะว่า คันต้นไม้หลายก็เพชรได้เปรียบแนวนึงพี่น้องญาติโยมมันบกหญ้าบ่ค่อยเกิดต้นไม้หลาย หญ้าก็บ่ค่อยเกิด ว่าซุมเดินซุมนี้บ่มีต้นไม้บาดมันขึ้นนี่ จักหน่อยต้นไม้ซุมนั้นคุ้มจักหน่อยก็บ่มี เดินไปฮอดพู้นล่ะ เมื่อวานพระอาจารย์ตัดอยู่เดินไปพู้นเลี้ยวไปหน้าศาลาประเรียนพี่น้อง อ่ะแล้ว พระอาจารย์ได้เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง มันทึกโพด โป่งออกจักหน่อย ตัดหญ้า ฝนตกฝนตกแล้วตัดหญ้าฝนตกผมออกลังเอาเครื่อง ท้องฟ้า ฝนตกฝนตก บรรยากาศฝนตกช่วงบ่าย สอง ฝนตกพี่น้อง ปล่อย อากาศฝนตก หากอันนี้ครับ เกิดอยู่นี่เลย อากาศฝนตกเอาพี่น้องฝนตก ตัดหญ้าไงว่าสิตัดเดินนั่น ว่าสิเอาไปแต่งกิ่งต้นไม้แล้วฝนเทลงมาพี่น้องครับโยม เอาซ้ำนี้ก่อนยันฟ้าห้องพี่น้อง เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ช่วงเช้ามื้อนี้พี่น้องมื้อที่สอง มื้อนี้ มีผู้มาตัดหญ้าเอาให้งัวแล้วพี่น้องมื้อนี้ผู้เล็กอดีตครู แต่ก่อนเพิ่นก็เป็น สอนผมนี่แหละพี่น้องญาติโยมสอนพระอาจารย์เพิ่นอยู่โรงเรียนบ้านนี้เพิ่นเกษียณ นี่เพิ่นสิมาเอากองนี่เนาะ กองที่พ่อล้างตัดเมื่อวานพี่น้อง บ้านนี้เพิ่นเลยมาตัดเล็มเอาซุมนี่เอาสดๆไปให้งัว ภาพบรรยากาศตัดอยู่ เดินวัดเลยพี่น้องเอาใครอยากมาตัดเอาหญ้าให้งัวก็มาตัดแล้วเด้อพี่น้องแต่ขอให้ตัดให้มันเตียนอย่าให้มัน ต่อยาวเลยพี่น้องต้องเอาเตียนๆจังหน่อยเพราะว่าพระอาจารย์มักละเอียด บ่ได้มักแบบความเร็ว เอาความละเอียด พระอาจารย์ตัดหญ้าเท่าใดพระอาจารย์เอาความละเอียดมันเป็นอย่างไร มันจังนั่งขึ้นพี่น้องเลยให้เบิ่งภาพบรรยากาศ เดี๋ยวบ้านนี้ไปเบิ่งพอกลังเพิ่น ให้มื้อนี้ให้เพิ่นมาตัดอยู่ ทั้งหน้า ให้เพิ่นมาตัดอยู่ทั้งหน้า ทั้งหน้าทั้งหน้าวัด นี่นะ ฮะ ขันบ่แน่นขันแน่นนี่ไหม นี่ตัดทั้งหน้า นี่เพราะว่าหน้าทั้งหน้ามันหก เอาทั้งหน้าก่อน เพราะว่าทางนี้พันได้ตัดได้เทื่อนะเพราะว่ามันเลยขึ้นสูง ให้เพิ่นตัด พอดีเครื่องเพิ่นก็อันนั้น ทางที่ก็ โอ้สมุนนี่ก็ย่างน้ำหลังตลอด ทางคุณเหล็กตัดเพิ่นเอาหญ้าไปให้งัวเพิ่น ก็เลยมาเอากองชุดนี้เนาะให้เพิ่นมาหุบเอากองขึ้น แล้วเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็กวาดพี่น้อง ภาพบรรยากาศ แล้วพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ ช่วงแลงๆ พี่น้อง บ่าย 3 เดิ่นนี้แล้วแล้ว สำเร็จเรียบร้อย เดิ่น เหลือย่อมตัวนั้นแหละ ให้พ่อออกหลังตักย่อมตัวนั้น แล้วมื้ออื่นไปเข้า มื้ออื่นเข้าเดิ่นนี่ มื้ออื่นไปทางหน้าศาลามื้ออื่น อ่ะ สำหรับคลิปนี้ พระอาจารย์ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ให้พี่น้องญาติโยม เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ไพรวรรณ์เฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งคลิปของพระอาจารย์ คลิปนี้ก็ใช้เวลา 2 มื้อพี่น้อง ยังสิตัดต่อให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอคำว่าอายุ วัณโณ สุขัง พลัง พ้อกันใหม่ครับผม